ค่าเต้นมาให้แสนรู้หน่อยค่ะคุณแม่ เอาไหมคะ เอาไหม เอาไหมคะ รู้มากนะคะทุกคนเนี่ย เอาหรือเปล่า เห็นเปียกไม่ได้เลยนะเนี่ย ดูดาดูดาดูดาหลับหลับอยู่นะเนี่ย แสนรู้อยากได้ค่าเต้นค่ะแม่ แม่จ๋า มาลงมาเร็วๆโอ้โห เร็วๆลงมา เอาไหมคะเนี่ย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  เอาเร็วๆ เอาค่าเต้นไหมคะ เอาไหม บอกแม่ก่อน เอาไหมคะ เอาไหมคะ พูดสิ เร็วๆ สวัสดีค่ะก่อนเร็วๆ ไหนแสนรู้พูดได้นะคะทุกคนพูดเก่งด้วยนะ สวัสดีค่ะแม่ก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ แสนรู้อยากได้ค่าเต้นค่ะแม่ เมื่อกี้จับนางใส่กระโปรงเต้นค่ะทุกคน ลงในช่องต่อๆนะคะ และทีเนี้ย <laughs> มานั่งตาหลับตาเหลือกเดี๋ยวแม่จะมีค่าเต้นให้ เดี๋ยว เอาไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ จะตัดก่อน ขอโทษนะคะ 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 กล้องใส่ๆหน่อยนะคะ แม่จะตัดอาหารให้คุณนายเขาก่อนค่ะ ไอ้ค่าเต้นเขาก่อนค่ะทุกคน ไอ้ค่าเต้นมาแล้วค่ะ ค่าเต้นค่ะทุกคน เก่งเก่งค่ะทุกคนทั้งแม่ทั้งลูกอ่ะ เด็กชายด้วยค่ะ เด็กชายกะเพราด้วย เขาร้องเอ๊ะเอ๊ะใหญ่เลยค่ะทุกคนเวลาทุกคนไปดูหรือยังแม่ลงคลิปไว้ <laughs> จับแสนรู้ใส่กระโปรงเต้น เอ๊ะเอ๊ะจะงับมือแม่ใหญ่เลย เนี่ยไม่เห็นงับเลยเนี่ยอะที่แม่ให้กินไม่เห็นงับเลยลูก อันนี้เฝ้าลูกชายค่ะทุกคน นั่งดีๆลูกกินดีๆแม่เมื่อยมือ จะลงมากินข้างล่างก็ไม่มาเนาะ เดี๋ยวนี้เขาเฝ้าลูกชายเขา ติดตูดกะเพราน่าดูเลยค่ะทุกคนเอ๋ย อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแม่มาให้ต่อนะ เดี๋ยวให้แม่ FC ไปดูเด็กชายกะเพราก่อน เดี๋ยวได้ต่อไปเลย โอ้ยหลับปุ๋ยเลยค่ะทุกคน นี่ เขาหลับกับพี่ชายเขา พี่ชายที่แสนดีของเขา แสบกับแสบอยู่รวมกันค่ะทุกคน เผาเอ้ย เผา <laughs> ไม่ได้ลงคลิปเด็กๆในช่องนี้รวมๆเลยนะคะทุกคน ค่ะ กะเพราน้อย ต้าตัวแสบ อ่ะเดี๋ยวดูผีน้อยด้วยค่ะทุกคน นู่นเห็นผีน้อยไหมคะ อาจารย์เกิดจับเอ้ยจ้ะเห็นไหมเอ้ย เรียบร้อยค่ะทุกคนเดี๋ยวนี้นางเรียบร้อยมากเลยค่ะ แต่ก็มีบ้างนะคะทุกคนแบบว่าเรียบร้อยในระดับที่แม่ภูมิใจค่ะทุกคนแต่ก็มีบ้างแหละคือ น้องไอ้แสบเนี่ยยังวิ่งไล่ตบพี่เขาอยู่นี่ไอ้ตัวเนี้ยค่ะ อ่ะเดี๋ยวมาดูพี่หมี ค่ะ เรามาดูพี่ด้าสิทำไมพี่ด้าไม่ยอมนอนเนี่ยเอ๊ะทำไมพี่ด้าถึงไม่นอนคะทุกคนดูสิ ด้า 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 ทำไมอ่ะทำไมไม่นอนลูก เอ๊ะพี่ด้าทำไมไม่นอน ฮะ นอนได้แล้วลูก นอนได้แล้วไหนดูหัวแตกที่หายยัง หายยัง หายยังดูดิ มืดหน่อยนะคะทุกคนพอดีไฟหลอดไฟ หายแล้วนะลูกเนาะหายแล้วเนาะนี่เนี่ยทุกคน หายแล้วนะลูกเนาะนี่สะเก็ดออกแล้ว นี่หลังคอ หัวแตกหัวแตกหายก็เป็นที่ต่อทุกคนนี่ นี่เห็นไหมนี่ แล้วก็หายแล้วนะลูกเนาะดูพี่มาเนี่ยนอนสบายใจอุ้งมุ้งเลย น้องรีบนอนอยู่ข้างบนนอน จุ๊บ หายยัง หายยัง หายแล้วเนาะ คนเก่งไปแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ติดตามแพนด้าครอบครัวแพนด้าแมวขี้บ่นนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม